COMSET MARU สามศูนย์สองสี่ ครับ ในราคาไม่ถึง สองหมื่น ครับ กับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันครับว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เนี่ย จะได้สเปคเป็นแบบไหนครับ ซี พี ยู ครับ เป็น Intel Core i ห้า หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ ครับ เมนบอร์ดเป็น เอ็ม เอส ไอ Pro ครับ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ครับ DDR สี่ นะครับ การ์ดจอเป็น เอ็ม เอส ไอ GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ Ventus โอ สี่ นะครับ แรมเป็นตัว Kingston Fury Beast DDR สี่ ครับ สิบหก กิก bus speed สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ครับ SSD WD Blue SN ห้าแปดศูนย์ NVMe ครับ ห้าร้อย กิกนะครับ เป็น M.two ครับ Power Supply ตัวนี้เป็น MSI MAG เอ หกห้าศูนย์ บี เอ็น ครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัท Bronze นะครับ เคสเป็น GAMDIAS Aura GC เก้า เอ็ม เอ อาร์ จี บี ไว้ในราคาทั้งหมดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ แน่นอนครับ สเปคขนาดนี้ครับ เราไปลองดูผลทดสอบกันครับ เพราะว่าผมมีทดสอบกับเกมดังๆ หก เกมครับ เราไปดูพร้อมๆกันครับ เรามาเริ่มกันที่เกม Black Myth Wukong กันเลยนะครับ ลองเล่นกันดูครับว่าสเปคแบบนี้ราคาไม่ถึง สองหมื่น เล่น Wukong แล้วเนี่ย เฟรมจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับนะฮะ การตั้งค่าของเกมนี้ครับสำหรับ Black Myth Wukong เนี่ยนะฮะตั้งค่าเป็นจอ Full เอช ดี นะครับ กับภาพ Very High Ray Tracing Very High ดี แอล เอส เอส Balance Frame Gen On ครับนะฮะลุยกันเลยครับ ดูภาพดูรายละเอียดครับ ดูตาของตัว บอสครับนี่เป็นไงเป็นไงไฟแลบเลยครับ นะฮะ temp หรืออุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ หกสิบแปด องศา C ครับนะฮะ ซี พี ยู ใช้ประมาณ สามสิบองเอ่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับการ์ดจอ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ temp อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ องศา C ครับใช้แรมประมาณ สิบสาม กิกสำหรับ Wukong ครับนะฮะกับการตั้งค่า Very High โดยเฉลี่ยแล้วครับเฟรมจะอยู่ที่ช่วงประมาณ เจ็ดสิบ ครับ นะฮะ หกสิบ เจ็ดสิบ บวกบวกครับจะอยู่ที่ช่วงประมาณนี้ครับทีนี้มาดูในส่วนของ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด กันบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ยการตั้งค่าของ Cyberpunk ครับ จอ Full เอช ดี นะครับ ตั้งค่าภาพเป็นแบบ อาร์ ที Overdrive ครับนะฮะ Ray Tracing ตั้งเป็นแบบ Path Tracing นะครับ ดี แอล เอส เอส Balance Frame Gen On ครับ แล้วเราไปลุยกันเลยครับ เฟรมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบ เฟรมครับ นะฮะ temp อุณหภูมิ ซี พี ยู ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด องศาครับ ใช้ไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ฮะ จี พี ยู การ์ดจอครับ temp อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า องศาครับ ใช้ประมาณ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้แรม สิบสอง กิกภาพสวยครับ ดูเงาบนท้องถนนเนี่ยเราเปิด Ray Tracing ไว้ครับนะฮะ Average โดยเฉลี่ยครับ ของตัว Cyberpunk จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมครับ อ่ะ ไปลองกันได้ครับ เกมต่อมาครับ นั่นก็คือ Marvel Rivals ครับ นี่ฮะ เกมนี้ภาพสวยครับ เฟรมอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ กับการตั้งค่าของเกม Marvel นี้นะฮะ จอ Full เอช ดี ภาพเป็นแบบ Ultra ครับ Ray Tracing Off ดี แอล เอส เอส Ultra Quality ครับ Frame Gen On ครับ แล้วเราไปลุยกันเลย สามร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบ ซี พี ยู สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ temp อุณหภูมิที่อุณหภูมิที่ประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด ครับ การ์ดจอ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ อุณหภูมิ เจ็ดสิบห้า องศาครับ ใช้แรม สิบห้า กิก โอ้ เอาเรื่องครับ เฟรมโดยเฉลี่ยครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปด บางทีก็ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วแต่ฉากแล้วแต่ช่วงครับ แต่รายละเอียดภาพค่อนข้างดีครับนะฮะ ตั้งค่าเป็นแบบ Ultra เกมต่อมาครับที่เราจะลองครับ นี่ใครที่เป็นสาย เอฟ พี เอส ครับ เรามีเกมนี้นะครับ มาทดสอบให้ดูครับ นั่นก็คือเกม Fragpunk ครับนะฮะ เป็นเกม สู้กันครับนะฮะ ห้า วี ห้า ครับ นี่ใครชนะก็ก็เก่งอะฮะ เอาจริงๆ เฟรมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับสำหรับฉากนี้ครับ นี่ฮะ มีหิมะครับ มีความขาว มีรายละเอียดของตึกต่างๆครับนะครับ การตั้งค่าของเกมนี้ครับ Fragpunk เนี่ย Full เอช ดี ตั้งค่าภาพเป็นแบบ Epic ครับ Ray Tracing Off ดี แอล เอส เอส Performance ครับ แล้วก็ Frame Gen Off ครับนะฮะ ฉากนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ครับ ใช้ ซี พี ยู ร้อยเลยครับ temp อุณหภูมิแน่นอนครับ แปดสิบห้า องศาครับ เอาเรื่องครับ จี พี ยู ครับ ใช้ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ อุณหภูมิประมาณ ห้าสิบแปด องศาครับ โอ้ก็ถือว่า เอเวอเรสจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ ครับสำหรับเกม Fragpunk ครับ เกมนี้ไม่ลองไม่ได้ครับนะฮะ เพราะว่าหลายๆคนเล่นกันเยอะครับ นั่นก็คือ Valorant ครับนะฮะ ถึงแม้ว่าหลายๆคนเล่นเยอะหลายๆคนก็ชอบดูนะครับว่าเฟรมมันได้เท่าไหร่นะครับ แน่นอนสเปคของเครื่องนี้ครับนะฮะ กับการตั้งค่า Valo นะครับ Full เอช ดี ตั้งค่า High ครับ ที่เหลือ Off เลยครับนะครับ Frame Gen Off Ray Tracing Off ดี แอล เอส Off ครับ เฟรมอยู่ที่ สี่ร้อย ครับ นิ่งๆเลย ลงมาที่ สามร้อยแปดสิบ นะครับ temp เจ็ดสิบสี่ องศาครับ นี่ไปครับ สามร้อยแปดสิบ สามร้อยเก้าสิบ เฟรม บางช่วงทะลุไป สี่ร้อย ครับ ใช้ ซี พี ยู ไม่เยอะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การ์ดจอ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อุณหอุณหภูมิก็ประมาณ เจ็ดสิบ องศาครับ นี่ สี่ร้อยห้าสิบ เฟรมครับ โอ้ แจ๋ว แกปช่วงจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ครับนะฮะสำหรับตัว Valorant ตัวนี้ครับมากันที่ Delta Force กันบ้างครับนะฮะสายสงครามครับนะฮะเปิดฉากแรกมาเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเฟรมหนึ่งร้อยแปดสิบเฟรมครับนะครับ มาแจ้งเรื่องของการตั้งค่านิดนึงครับสำหรับตัว Delta Force ครับ จอ Full เอช ดี ครับตั้งค่าเป็นแบบ Ultimate นะครับ Ray Tracing Off ดี แอล เอส เอส Quality ครับ Frame Gen On ครับ นะฮะ นี่ Ultimate เล่นได้โดนส่องซะละ เมื่อกี้ที่ดูๆเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าฉากก่อน นี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะฮะจะยืนพื้นอยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะฮะสองร้อยครับ มีช่วงทะลุไปสองร้อยแต่จะยืนอยู่ที่ประมาณนี้ฮะหนึ่งร้อยแปดสิบเจอศัตรูก็ใส่ไปซะ ซี พี ยู ใช้ประมาณสามสิบเจ็ดครับการ์ดจอเก้าสิบแปดครับอุณหภูมิไม่ข้ามเจ็ดสิบครับจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Delta Force หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเฟรมครับนะฮะและนี่ก็คือทั้งหมดหกเกมที่เราได้ลองครับสำหรับ COMSET MARU ในเซตนี้นะครับที่เป็นตัวสามศูนย์สองสี่ครับในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับสำหรับ COMSET MARU เซตนี้ใครที่สนใจครับคุณสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับหรือที่หน้าสาขา เจ บี ได้ทุกสาขาทั่วประเทศครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับโซเชียลมีเดียของทาง เจ บี ครับทุกช่องทางครับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ